ครับหลังจากที่รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมามาบันทึกภาพโอ้ย ช่างภาพก็จะยืนไม่อยู่ ลมแรงมากนะครับ ตอนนี้ เพื่อที่จะบันทึกภาพในบรรยากาศที่ ลมแรงมากณ แก่งกระเบา จังหวัดนครพนม
ยอดนะคะ
ของมุกดาหารเหรอตอนนี้ เรามาจากนครพนมเข้าเขตมุกดาหารขอโทษนะครับ
มุกดาหารอำเภอบ้านใหญ่
อำเภอบ้านใหญ่ครับ
บ้านใหญ่
จังหวัดมุกดาหารนะครับ แก่งกระเบา ลมแรงมากนะครับ ดูสิครับบรรยากาศสุดยอดมากเลย อยากชวนเพื่อนๆที่มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวที่ แก่งกระเบาก่อนที่จะมาถึงแก่งกระเบาก็ไปไหว้พระธาตุพนมก่อนนะครับ
ครับ
จะได้โชคดีครับสวัสดีครับ
งานนี้ต้องขอบคุณใครบ้างขอบคุณใคร
ครับ
ครับ
บ้าง
ขอบคุณคุณแม่ปัญจา
แม่สุภาพ
แม่สุภาพ
แม่สุภาพแล้วคุณพ่อยักษ์
คุณพ่อยักษ์
คุณแม่วาสนา คุณแม่ นิตยาสำเริงหรือนัทนาสำเริงนะครับ นี่ในรุ่น
เออแล้วผู้ไทยได้ซื้อยัง
ในรุ่นของพวกนะครับ
ผู้ไทยซื้อยัง
ก็ขอส่งความสุขให้กับเพื่อนทุกท่านที่ได้เห็นภาพนี้นะครับ
ครับ